เหงื่อออกเต็มมือเลย
ไม่มีร่มลากร่มลากว่ะเฮ้ยร่มลากร่มลาก
สภาพ ลงน้ำ เปียกทุกส่วนไม่มีตรงไหนไม่เปียก
สีขาวครับสีขาว
แค่จอมร่มมันเป็นถุงกันปะ เห็นเป็นถุงเหี้ยอะไรเกาะอยู่มันร่มก็ไม่รู้กูก็เฮ้ยไอ้อามึงร่มช่วยเด็กวะ
ใครขึ้นบนร่มกูวะ
ความรู้สึกของวันนี้ในการโดดร่มในครั้งนี้เป็นไงบ้างครับผม
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาลงนิ่มชิบหายเลยกูร่มลากเกือบตาย ลงน้ำอีก
เขาเรียกร่มเลยครับ
เปียกอ่ะ
ทำไมไม่เปียกครับ
ลงน้ำครับ
เรียกสั้นว่าร่มอะไรครับ
ร่มลาก
ร่มฐานเรือ